เจ้าชายผู้รักป่าไพร
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองพณิชยการอันรุ่งเรือง มีเจ้าชายพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าเทพบุตร เจ้าชายพระองค์นี้ทรงเป็นปราชญ์ผู้รอบรู้ ชอบอ่านหนังสืออยู่เสมอ แม้แต่แคตตาล็อกของเล่นจากเมืองต่างๆ พระองค์ยังทรงพลิกดูด้วยความสนใจ วันหนึ่ง พระองค์เสวยอาหารกับเหล่าเสนา แต่กลับมีสีหน้าที่ไม่สดใสนัก เมื่อเหล่าข้าราชบริพารทูลถาม เจ้าชายตรัสว่า
เรารู้สึกประชวรในใจ เพราะบ้านเมืองเรามีของขายมากมาย แต่กลับไม่มีใครดูแลไพรสณฑ์หรือป่าใหญ่ที่ให้ความร่มเย็นแก่เราเลย
เมื่อพระบิดาทราบถึงความตั้งใจ ก็พระราชทานบำเหน็จแก่เจ้าชายให้เป็นกองกำลังคนงาน พร้อมพระราชทานพระธำมรงค์เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น เจ้าชายเทพบุตรเสด็จเข้าสู่ป่าใหญ่ พบต้นไม้สูงเสียดฟ้า เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างมองมาด้วยความอัชฌาสัยอันเป็นมิตร ทุกคนช่วยกันปลูกป่า ดูแลรดน้ำ และร้องเพลงตามโคลงโลกนิติที่สอนว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่นานป่าใหญ่ก็กลับมาสวยงาม ร่มรื่น นกน้อยบินผ่านก็ขับเสียงใส สัตว์ทั้งหลายอยู่ร่วมกันด้วยความเกษมศานต์ ชาวเมืองต่างซาบซึ้ง ต่างเปรียบพระพักตร์ของเจ้าชายว่าแจ่มใสดั่งแสงจันทร์ พระเนตรเปล่งประกายดั่งดาวระยิบระยับ แม้เมื่อเจ้าชายบรรทมยามค่ำคืน ก็ยังทรงยิ้มในฝัน เพราะรู้ว่าตนนั้นได้ทำความดีให้แก่แผ่นดินแล้ว